อยากบอกว่าคิดถึง เสมอ
ซ่อนไว้ บอกใครไม่ได้ ท่าที่หัวใจที่แอบไปรักเธอ ห้ามใจ มีไปไฟเพลอ กลับคิดถึงเธอรักเธอมากทุกวัน ซ่อนไว้ บอกไปกลัวเศร้า ถ้าไม่รักเราปวดร้าวชีวัน ห้ามใจ มีไปกีดกัน สิทธิเธอนั้นย่อมมีสิทธิ์เหนือใคร เธอรักใคร ชอบใคร มีไปขัดขวาง ปิดทางขวางเธอไม่ได้ ทั้งชีวิตจิตใจ ฉันมีแต่ให้ ให้เธอ โอ้
ค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะ เราจะมาถามถึงพี่จี๊ดนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ถึงดูแลสุขภาพได้ฟิตแล้วก็ยังหล่อจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
น้องพูดจาดีอ่ะ
เออ
<laughs>
<chuckles>
เป็นพิธีกรที่นอกจากดูดีแล้วยังพูดจาดีด้วย
ค่ะ อ่าเราต้องถามพี่จี๊ดพี่จี๊ดว่าพี่จี๊ดมีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ
พยายามมองคนสวย
อ๋อจริงเหรอคะ
ค่ะ มองคนสวยมองโลกในแง่ดี
<laughs> ค่ะ
ครับ
ในเหรียญสองด้านของแต่ละวินาทีของเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
มันจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เราสามารถแบ่งปันได้ว่า บางเรื่องมันเฮ้ยนี่มันธรรมชาตินี่หว่า
อืม
อืม
ฝนตกมันต้องมีฟ้าร้องฟ้าแลบแปลบปลาบลมแรงและป้ายโฆษณาอัด สั่นไหวและน่ากลัวนะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันเป็นธรรมชาตินี่
ครับ
ชีวิตก็เป็นเช่นนั้น
อืม
ก็
อืม
ข้ามไป
อืม
อดีตที่ผ่านมาแล้วเราจะไปวุ่นวายกับมันทำไมก็ก้าวข้ามมันไป
ครับ
เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นแค่บันไดฮะไม่ใช่อุปสรรค
อืม
มันแค่แค่เป็นสิ่งท้าทายที่ถ้าเราก้าวข้ามมันได้เราจะสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งก้าวข้ามมันขึ้นไปอีกมันก็จะขึ้นสูงไป
ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆฮะ
ครับ
แปลว่าข้อสอบที่เราทำได้หรือเจ้าอุปสรรคที่เราก้าวข้ามมันเป็นความท้าทายที่เรา เจ๋งอ่ะ
โอ้โห
อืม
พี่
อิ่มเอม
นี่ครับต้องต้องต้องให้รุ่นรุ่นพี่นะครับและแนะนำรุ่นน้องนิดนึงนี่รุ่นรุ่นน้องเพิ่งเริ่มเข้าวงการนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ต้องในในเรื่องของวงการนิดนึงครับ
ครับ
ฝากน้องนิดหนึ่งว่าน่าน่าจะเป็นยังไง
ผมคงมิอาจ
อืมอืม
เขาเรียกว่าไม่บังอาจดีกว่า
ครับ
เพราะว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นอาจารย์ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่สร้างความสำเร็จให้กับผู้คนมากมายมาแล้ว
อืม
คุณพินโยอยู่ตรงนี้ ผมคงไม่อาจที่จะ
โอ้โหไม่บอกบอกน้องเขาโอ้โหครับครับครับผมครับผมเพราะเราเราเราก็มาทางคนละสายผมก็เป็นแฟนพี่นะผมก็ดูแวบๆนะฮะผมก็ดูเออแต่ว่าผมจะเน้นหนักไปทางรายการโทรทัศน์ซะมากกว่า
ก้าวข้าม ครับ ครับ
นะครับผม
ในงานที่น้องทำไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพิธีกรใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะ เป็นเรื่องง่ายอ่ะ ถ้าเราพิงหลังประชาชน
อือฮึ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้อะไรหนูก็เป็นตัวแทนของคุณผู้ชม
ค่ะ
ถาม
ถามมา
เหมือนกับว่าเป็น
ค่ะ
audience นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถามก็เอาใจถามมันก็จะได้ใจกลับไป
ใช่ค่ะ
งั้นถ้าทุกเวทีมีบวกของผมเนี่ยแท้ที่จริงก็คือเอาใจ
อืม
ใส่ลงไปครับ
ครับผมโอ้โห รู้สึกอิ่มเอมเหลือเกินนะครับ
ไอ้ยะ
อยากจะฝากอะไรคือเวลาเราใกล้จะหมดแต่ยังไม่หมดเวลานะฮะ
ครับ อ๋อครับ
อยากให้พี่พี่จี๊ดฝากถึงงาน งานที่จะอยู่ข้างหน้ารอพี่อยู่แล้วก็
ครับ
อะไรที่พี่มองไว้ไกลๆ
ครับ
เราจะได้รอดูรอชม
ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับถ้าผมมีอะไรที่เป็นประโยชน์
ครับผม
อยากจะฟังผมร้องเพลงก็ไปที่ คอนเสิร์ตที่ผมจะแสดงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่ Impact Arena เอ่อเมืองทองธานีนะครับ
ครับ
ค่ะ
จังหวัดที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ครับ
ถ้าต้องการที่นั่ง ตรงไหนของ Impact Arena ก็ เลือกได้แต่ถ้านั่งในใจผม
ครับผม โอ้โห
คงต้อง ผ่านคุณปิญโย
โอ้โห
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
คุยสนุกนะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คืออยากไปฟังเพลงที่แบบว่าคุยกัน เป็นธรรมชาติไม่ใช่คอนเสิร์ตที่อยู่ห่างไกลก็ไปที่นนทรี
ครับ ครับ
รีสอร์ทนะครับน่า
ครับ
ค่ะ
จะเป็นสักอังคารพุธพฤหัส
ครับ
นะครับลองติดต่อไปได้นะครับเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลอง search ดู
ครับ
นนทรีรีสอร์ท
ครับ
ส่วนที่เป็นงานส่วนตัวของผมเนี่ยผมเรื่องของการฝึกตัวเองมาแล้วความรู้ที่จะสอนให้คนร้องเพลงอ่ะ
ฮะ
ค่ะ
ผมสามารถทำให้สองชั่วโมงเนี่ยกลายเป็นว่าคุณร้องเพลงได้หนึ่งเพลง
อ๋อ
เฮ้ยคนที่ร้องเพลงไม่ได้เนี่ยมันมันอันตรายมากเลยนะ
ฮะฮะฮะ
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะพอไมค์มา กลัวนะฮะจริงๆมัน
ฮะผมเนี่ยนะฮะผมเนี่ย
ไปไม่เป็น <chuckles> หนูก็เหมือนกัน
ผมเป็นเป็นนักดนตรีไทยเดิมแล้วก็เป็นคนขี้อายใช่ไหมฮะแล้วก็กลายมาเป็นมือกลองที่ก็ยังขี้อายอยู่นั่นแหละ
ครับผม อือหือครับ
แล้วพอถึงที่ผลักดันตัวเองจากมือกลองมาเป็นมือทรอมโบนยิ่งอายเข้าไปอีก
ครับ
และอะไรที่ทำให้ผมกลายมาเป็นนักร้องนำดังนั้นการพัฒนาตนเองจากที่เรียกว่าค้นพบว่าเรื่องยากเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องเป็นไปได้
ครับ
ค่ะ
มันได้เลย
ครับ
ผมก็มีเคล็ดลับในการที่จะบอกถ้าจะเรื่องร้องเพลงเออแล้วคนมันจะกล้าขนาดไหนไปอ่านข่าว
อืมครับใช่ครับ
อืม
กล้องของสามกล้องที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าอ่านข่าวมันจะมีกล้องนี้อันหนึ่งกล้องนี้อันหนึ่งมันจะมีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยแต่ที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือบท เรื่องราวที่เราจะต้อง อ่านปราดเดียวแล้วก็เก็บภาพนั้นน่ะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วเราก็เงยหน้าขึ้นมาคุยกับกล้อง แต่ตัวหนังสือยังอยู่ในใจนะฮะ
ฮะ
เออ มันต้อง eye contact อะ
ครับผม
เรื่องยากมาก
ใช่
ครับ
เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็ทำได้
ครับ
และพูดยังไงที่ทำให้การพูดบนเวทีของการเป็นนักการเมืองอะ
ครับ
ทำอย่างไรให้มันตรงประเด็นที่สุด และพูดไม่เยินเยอะแต่ว่ามันทำให้ ตรงเข้าไปในใจของคน
อือฮึ
เออมันก็เป็นเรื่องที่
ครับ
พูด impromptu แบบว่าไม่ได้เตรียมการ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเคล็ดลับหมดเลยนะครับ เรื่องการร้องเพลงช้าให้เพราะกับเพลงเร็วให้สนุกเนี่ย ยังเป็นเคล็ดลับเลย
ครับ
ก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ ผมกำลังมีมีเว็บไซต์อันหนึงที่จะบอกว่า anything Jeet Sprite
อืม
แล้วมันก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับ ว่าคุณต้องการอะไรกัน
ครับ ครับ
What do you really want from Jeet Royal Sprite
โอ้โห
เราก็จะได้เซิร์ฟให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็เรียนเชิญครับ
ครับผม ครับผมโอ้โหวันนี้รู้สึกอิ่มไหม
อิ่มมากค่ะ
อิ่มนะฮะแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากอยากจะหิวอยากจะติดตามต่อไปที่พี่พูดไว้ทิ้งหยอดไว้แต่ละเม็ดนี่ผมอยากอยากจะติดตามเลยทีเดียวนะครับก็จะไปไปที่เว็บไซต์ที่แฟนเพจของพี่นะฮะแล้วก็แฟนเพจของเอ่อ
ครับผมขอบคุณครับ ครับครับ
The Palace ด้วยที่นนทรีด้วยนะครับก็
เข้าไปที่ The Palace
ค่ะ
คง
Band Fan Page ฮะง่ายสุด
คง ผมว่าพี่น่าจะเขียนตำราได้แล้วมั้งฮะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ
แล้วครับ
หรือว่าติดต่อกันทางแฟนเพจแล้วกันมีอะไรก็ถาม
มันเหมือนกับว่าง่ายขึ้น
ครับแล้วก็จากจากที่ฟังนี่คือแบบพี่จี๊ดเนี่ยใส่ใจกับทุกรายละเอียดทุก
ครับ
status ทุกช่วงวินาทีของชีวิตพี่
ใช่
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่เราเรียกกันว่าอุปสรรคหรืออะไรที่มันเป็นอะไรขัดขวางพี่เรียกว่าบันได
มันเป็นความท้าทายครับ
มันต้องเป็นความท้าทายก้าวข้ามก้าวขึ้นไปมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
challenge สูงขึ้น
โอ้โหต่อไปนี้ผมจะไม่เรียกมันว่าอุปสรรคละผมจะเรียกมันว่าบันได
ค่ะ บันได
เราต้อง ก้าวข้ามแล้วไต่บันไดขึ้นไปถ้าไม่ไม่บันไดหรือวันไหนเราเหนื่อยแล้วก็ยืนหยุดพักแล้วก้าวขึ้นไปถูกไหมครับโอ้โหวันนี้ได้อะไรมากมายทีเดียวก็หวังว่าแฟนคลับหรือว่าคนที่คิดถึงเสมอพี่จี๊ดก็คงจะได้คลายความระลึกถึงความคิดถึงไปบ้าง
ขอบคุณ ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากผลงานของพี่จี๊ดต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับที่ถามเรื่องโบราณนิดหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็อยากจะรู้ถูก
ขอบคุณครับ
หนูก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ไหมน้องนุ้ยครับผม
อ่
ค่ะ
ครับผม
า
ค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉันท์หรือว่าพี่จี๊ดรอยัลสไปรท์นะครับคิดถึงเสมอครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ถึงเสมอครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ถึงเสมอนะครับ
ครับผมวันนี้นะครับก็อิ่มเอมกันไปนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้จันทร์ถึงศุกร์นะครับช่วงเวลานี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ทางไทยทีวีนะครับช่อง ยี่สิบเจ็ด นะครับถ้าเป็นกล่องเป็นจานก็ช่อง สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ดูกันได้นะครับ พี เอส ไอ มีช่อง เจ็ด ด้วยนะครับแล้วมีอีกหลายกล่องหลายจานก็ช่อง เจ็ด เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะครับไทยทีวีนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องนุ้ยพี่จี๊ดลาแล้วครับสวัสดีครับ
อื ม
ค่ะ
สวัสดีครับ
จากไปนานไม่เคยได้พบเจอ อยากจะรู้สัก บายดีใช่ไหมเธอ ยังมีใครบางคนที่แอบคิดถึง และไม่เคยลืมภาพเธอ ต่อให้เรา จากกันไปแสนไกล แต่เชื่อไหม ไม่เคยจะลืมเธอ ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน จะทุกข์สุขยังไง จะส่งใจไปถึงเธอ อยากบอกว่าคิดถึงเสมอ ต่อให้นานสักแค่ไหน อยากบอกว่าคิดถึง เสมอ